วันนี้กลุ่มชาวนาจะยกระดับกดดันรัฐบาลด้วยการปิดกระทรวงพาณิชย์หลังรัฐบาลไม่มีมาตรการที่ชัดเจนเรื่องการจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวขณะที่รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะหารือกับกลุ่มโรงสีและชาวนาเพื่อหาทางช่วยเหลือเกษตรกร ชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากว่า 40 รายเข้ารับโฉนดที่ดินจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหลังได้ร่วมกันต่อสู้เรียกร้องกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ทับซ้อนกับกรมธนารักษ์มานานกว่า 27 ปี กลุ่มคนพิการภาคีเครือข่ายรถเมล์เพื่อประชาชนทุกคนขึ้นได้ทุกคันเรียกร้องให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.พิจารณาจัดซื้อรถเมล์ 3,183 คันต้องเป็นรถเมล์แบบทางลาดทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนทุกกลุ่มสามารถใช้บริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น สถานีมีดีมาบอกวันนี้คุณธีรเดชจะพาไปรู้จักกับนวัตกรรมการเตรียมดินปลูกพืชที่ไม่ต้องเสียเวลาและแรงงานรวมถึงช่วยเพิ่มผลผลิตการเกษตรให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้นะคะวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะในห้องส่งของเรานะคะมีพี่น้องผู้พิการนะคะมากันเยอะทีเดียววันนี้นะคะอยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้ก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับเรามาวันนี้เรามาเรียกร้องผ่านสถานีประชาชนนะครับ เพื่อเรียกร้องไปถึงทางขสมก.ให้จัดซื้อรถเมล์ที่ไร้บันไดเพื่อให้ทุกคนขึ้นได้ครับ
ค่ะก็คือเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ต้องการให้เกิดความสะดวกสบายเฉพาะพี่น้องคนพิการเราแต่หมายถึงคนทั่วๆไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเองอย่างเดียวครับแต่เราเรียกร้อง ไปถึงคนไทยทุกคนที่จะใช้รถเมล์ซึ่งเป็นสาธารณะ ราคาถูกครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นประเด็นใหญ่นะคะที่จะร่วมพูดคุยในรายการของเราท่านผู้ชมท่านใดที่ชมรายการอยู่นะคะถ้าหากว่าอยากมีความคิดเห็นต่างๆแสดงออกมาร่วมกันผ่านทาง SMS ก็ได้ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะเพียงครั้งละ1บาท50 สตางค์เท่านั้นนะคะแล้วก็ใน SMS ที่แจ้งนี้นะคะยังสามารถที่จะแจ้งเหตุร้องทุกข์เรื่องต่างๆได้ด้วยเบอร์โทรศัพท์เราก็มีนะคะที่ท่านจะโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเรื่องราวต่างๆ 027902111 นะคะแล้วก็ 02630ถึง3ค่ะซึ่งหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านก็สามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะจากนั้นท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาข้อกฎหมายได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณสหัสเบญจราบค่ะ ท่านที่สองนะคุณอาราดาโถรัตน์ค่ะ และสำหรับเรื่องแรกนะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าค่ะกรณีกลุ่มเครือข่ายชาวนานะคะนำมวลชนกลับมาที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็เตรียมตัวที่จะกดดันรัฐบาลโดยเฉพาะวันนี้ 19 กุมภาพันธ์นะคะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนะไปติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ
นายยันยงพวงราชรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์มีนัดหมายหารือร่วมกันกับกลุ่มโรงสีและกลุ่มชาวนาเพื่อร่วมกันหาทางช่วยเหลือเกษตรกรเนื่องจากแนวคิดรับจำนำใบประทวนชาวนาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวเปลือกอาจไม่สามารถดำเนินการได้เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระบุว่าติดขัดระเบียบและไม่มีกฎหมายรองรับ ล่าสุดกลุ่มโรงสีได้เสนอให้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อน ขณะที่กลุ่มชาวนาเสนอให้จัดตั้งธนาคารชาวนาแต่รูปแบบยังไม่ชัดเจนซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะได้รวบรวมข้อเสนอเพื่อผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด ขณะที่ความเคลื่อนไหวชาวนาวันนี้นายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยระบุว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมเพื่อกดดันรัฐบาลหลังจากก่อนหน้านี้ได้เคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแต่รัฐบาลยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาในการจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวจึงจะยกระดับปิดกระทรวงพาณิชย์ไม่ให้ข้าราชการเข้าทำงานจนกว่าจะได้เงิน พร้อมเรียกร้องให้รักษาการนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้รัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มเข้ามาบริหารงานช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนโดยกำหนดในวันนี้จะเรียกระดมชาวนาจากภาคตะวันตกภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวมาสมทบและร่วมชุมนุมปักหลักกันที่กระทรวงพาณิชย์โดยไม่มีกำหนดเวลาและจะมีการขยายพื้นที่ชุมนุมเข้าไปในอาคาร เพราะจะมีชาวนาเดินทางมาสมทบอีกประมาณ 2,000 คนซึ่งหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากข้าราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนจะเคลื่อนขบวนหรือไม่ขอดูสถานการณ์ในวันนี้อีกครั้ง
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับผู้สื่อข่าวของไทย PBS ที่ประจำอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะคุณลัคนาหมานระเด่นพร้อมแล้วค่ะคุณลัคนาคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขณะนี้บรรยากาศพี่น้องชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่ตัวแทนชาวนาบางส่วนนะคะได้เคลื่อนขบวนไปรวมกับไปชุมนุม ร่วมกับผู้ชุมนุมกลุ่มกปปสนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่กระทรวงพาณิชย์ตอนนี้ก็เหลือ กลุ่มชาวนานะคะบางส่วนนะคะก็กำลังพักผ่อนนะคะก็จำนวนก็ไม่มากนักนะคะ ก็คือรอดูท่าทีอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้แกนนำจะมีท่าทีอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะส่วนหนึ่งก็เดินทางไปที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วค่ะ
ค่ะและในส่วนของข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์นี่ยังสามารถเข้าไปทำงานอะไรได้บ้างไหมคะในกระทรวงวันนี้อะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าในช่วงแรกเนี่ยค่ะตั้งแต่ประมาณสัก 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเนี่ยก็มีข้าราชการบางส่วนที่สามารถเข้ามาได้นะคะโดยมีการประสานแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ ทางแกนนำนะคะก็มีมติไม่ให้ข้าราชการเข้ามาอีกเลยค่ะก็คือไม่สามารถเข้ามาทำงานได้แล้วก็ ก็ยังคงปักหลักกันอยู่ที่นี่นะคะไปจนกว่ายังไม่มีกำหนดนะคะจนกว่ารัฐบาลจะหาเงินมาจ่ายค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาได้ค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่าระดับผู้บริหารของกระทรวงไม่ว่าจะเป็นรักษาการรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีช่วยปลัดหรืออธิบดีต่างๆก็ไม่มีใครเข้าไปทำงานในกระทรวงวันนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่าเห็นมีไปบ้างคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะคุณวุฒิชัยดวงรัตน์นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเข้ามาดูสถานการณ์แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างในอะค่ะ
ค่ะฉะนั้นถ้าหากว่าในวันพรุ่งนี้นะคะที่กระทรวงพาณิชย์จะสามารถเปิดทำงานได้ไหมก็คงจะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณลัคนาอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลในจุดไหนบ้างไหมคะเชิญค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังสถานการณ์ที่กระทรวงพาณิชย์ยังค่อนข้างนิ่งเนี่ยนะคะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
คงจะต้องรอท่าทีจากแกนนำกลับมาจากการชุมนุมที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมก่อนค่ะคุณอรอุมาคะ
ค่ะดีค่ะเราก็จะติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะขอบคุณมากค่ะคุณลัคนาหมานระเด่นขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมครับไปติดตามความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะทางรายการสถานีประชาชนได้นำเสนอเรื่องราวทุกข์ร้อนของพี่น้องนะคะที่หมู่ 8 ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาชาวบ้านเหล่านี้นะคะเขาเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของโฉนดที่ดินเพราะมีปัญหาว่าทับซ้อนกับที่ของกรมธนารักษ์ปัญหานี้มียาวต่อเนื่องมาถึง 27 ปีด้วยกันนะชาวบ้านก็พยายามดิ้นรนประสานหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาคลี่คลายให้แล้วก็ส่วนหนึ่งร้องเรียนเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนซึ่งหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะทางรายการก็ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมธนารักษ์นะฮะกรมที่ดินหรือแม้แต่ทางจังหวัดเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขปัญหาว่าจุดไหนนะคะเป็นจุดที่ยังไม่สามารถสร้างความเข้าใจกันได้นะฮะแล้วก็ขาดช่วงในการดำเนินการอย่างไรนะฮะหลังจากที่ได้มีการประสานงานกันแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้ออกอากาศนะคะเราไปติดตามความคืบหน้ากันเลยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านต้นพึ่ง หมู่ที่ 8 ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา จำนวนกว่า 40 ราย เข้ารับมอบเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดิน จากนายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นางสาวอรุณีชำนาญยา ว่าที่สสเขต 1 จังหวัดพะเยา และนายวรวิทย์ บุรณศิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา หลังได้ร่วมกันต่อสู้เรียกร้องกรรมสิทธิ์ในที่ดินทับซ้อนกับพื้นที่กรมธนารักษ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนแม่ปืม มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 27 ปี จนล่าสุดทางจังหวัดได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วน โดยคณะกรรมการแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ของรัฐ หรือกบร.เข้าทำการตรวจสอบ จนสามารถออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวบ้านได้รวม 60 แปลง พื้นที่มากกว่า 56 ไร่ นายธวัชชัยชัยชนะ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 8 ระบุว่าที่ที่ได้รับมาเป็นมรดกจากพ่อที่มาอยู่อาศัยในพื้นที่นี้มาก่อนโรงเรียนจะตั้ง และมีหลักฐานเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นสค.1 ที่ออกในเวลาเดียวกันกับที่โรงเรียนมี แต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้
เดียวเอกสารที่คุ้นเต่าสีเหลืองนะคือมี111ไร่
จนล่าสุดหลังที่รายการสถานีประชาชนได้นำเสนอเรื่องนี้ไปเมื่อวันที่
แม่นก็เจ้า 111 ไร่ตามเนาะหนึ่งนะคะในเมื่อมีการออกนส3เรียบร้อยแล้ว
14 พฤศจิกายน 2556 ซึ่งในวันนั้นมีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมหาทางออก หลังจากนั้นมีการตรวจสอบหลักฐานข้อเท็จจริง จนสามารถออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านได้ในที่สุด
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณดวงพรตาลดีค่ะเป็นตัวแทนชาวบ้านนะคะอยู่ที่แม่ปืมพร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณดวงพรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้ได้โฉนดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องชาวบ้านเรากว่า40รายพอมีโฉนดมาถือในมือแล้วมีความรู้สึกได้พูดคุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ ก็มีความสุขกันนะคะที่ได้มีเอกสารสิทธิครอบครองแล้วก็ ได้จากเดิมที่ได้อยู่อย่างไร้ อยู่อย่าง ไร้สิทธิครอบครองแต่ตอนนี้เขาได้สิทธิครอบครองเต็มที่แล้วอะค่ะเขาก็ดีใจกันนะคะ
คลายความกังวลหมดข้อสงสัยกันแล้วนะคะ
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะคุณดวงพรคะทางรายการประสานงานไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงพร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าชูชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะกรณีชาวบ้านกว่า40รายที่อำเภอแม่ปืมนะคะท่านได้มีการสั่งการยังไงคะถึงสามารถทำให้ออกโฉนดหลังจากชาวบ้านเขารอมานานถึง20กว่าปีนะคะ27ปีค่ะ
ครับก็ได้ มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพะเยาท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์ซึ่งกำกับดูแลงาน ด้านที่ดินกับทางธนรักษ์เนี่ยนะครับได้ช่วยที่จะดูแลเรื่องนี้โดยใกล้ชิดนะครับได้เชิญประชุมคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐหรือกบร.ระดับจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เพื่อ ที่จะพิสูจน์สิทธิตามกระบวนการนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ได้คาราคาซังมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมาก็ประมาณ 26-27 ปีนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนารักษ์ก็ดีในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ดูแล พื้นที่ที่ตั้งของโรงเรียนที่มีปัญหาพิพาทกับที่พี่น้องประชาชนครอบครองอยู่มาเป็นเวลานานนะครับ ก็ได้ มีข้อสรุปที่สามารถที่จะยืนยันการใช้ประโยชน์ในที่ดิน นะครับร่วมกันชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ บังเอิญประกอบกับทาง กรมที่ดินมีโครงการออกโฉนดนะครับ ชื่อโครงการ ออกโฉนดที่ดิน สู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียงเทิดพระบารมีพ่อหลวงนะครับ ในวาระโอกาสที่กรมที่ดินครบ
ค่ะ
113 ปีนะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดพะเยาก็ได้เห็นเป็นจังหวะโอกาสที่จะให้ทาง หน่วยสำรวจออกที่ดิน ได้พิจารณา ที่จะนำปัญหาดังกล่าวนะครับ มาพิจารณาที่จะออกเอกสารสิทธิ์ให้ในคราวเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วก็อยู่ครบถ้วนในองค์ประกอบเงื่อนไขที่สามารถที่จะออกหลักฐานให้ได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเรื่องนี้
ก็เลยได้ออกโฉนดให้จำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ
62 แปลงนะครับจำนวนที่
ค่ะ
92 ไร่เศษ แต่ว่าในวันที่ผ่านมานั้นได้มอบให้กับราษฎรจำนวน 40 รายไปก่อนนะฮะจำนวน 59 แปลงเนื้อที่ ประมาณ 56 ไร่เศษ ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างกระบวนการ ในเรื่องของการรับรองชี้แนวเขตของพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งคาดว่าคงไม่เกินประมาณในช่วง 30 วัน น่าจะดำเนินการได้ครบถ้วนทั้งหมดครับ
โอ้ดีจังเลยค่ะถ้าไม่เกิน30วันนั่นหมายความว่าประมาณช่วง 20 มีนานะคะก็น่าจะได้รับโฉนดเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ว่าคะนอกเหนือจากพี่น้องชาวบ้านกลุ่มนี้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินทับซ้อนแล้วนะคะถ้าหากว่าชาวบ้านกลุ่มอื่นๆในจังหวัดพะเยาเราก็ดีหรือว่าจังหวัดอื่นก็ตามที่มีลักษณะปัญหาคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทับซ้อนกรมธนารักษ์หรือว่าทับซ้อนส่วนราชการอื่นนะคะท่านมีคำแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนไหมคะว่าเอ๊ะประชาชนควรจะทำอย่างไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับในการแก้ไขปัญหานั้นในส่วนของภาคราชการเองเราก็ยึดหลักการทำงาน ยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับยึดหลักนิติธรรมความถูกต้องตามระเบียบกฎหมายเพราะว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบหลักฐานนะครับยึดหลักความ เรื่องของคุณธรรมในเรื่องของ ความสมควรเหมาะสมข้อเท็จจริงต่างๆนะเรื่องของความรับผิดชอบของหน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องมีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงนะครับ
ค่ะ
เรื่องของหลักความคุ้มค่าความโปร่งใสที่สำคัญก็คือหลักการมีส่วนร่วมนะครับ คือทุกฝ่ายจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะหาทางออกร่วมกันโดยใช้ข้อเท็จจริงใช้เหตุใช้ผลใช้หลักธรรมาภิบาลร่วมกันครับ
ค่ะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาลักษณะเช่นนี้ไม่ต้องกลัวนะคะขอให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะหรือถ้าหากว่าติดต่อไปแล้วนะคะยังไม่เห็นความคืบหน้าอย่างน้อยที่สุดผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดก็อยู่ในตำแหน่งที่จะต้องเข้ามาดูแลปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นประธานคณะกรรมการอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลที่ดินจัดสรรที่ดินในแต่ละจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงนะคะเดี๋ยวหลัง 20 มีนาคมขออนุญาตติดตามความคืบหน้าในโฉนดที่ดินที่เหลือที่รอการมอบให้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละนะคะท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งกรมธนารักษ์และก็กรมที่ดินด้วยที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวบ้านเหล่านี้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามทุกร้อนนะคะของพี่น้องผู้พิการซึ่งวันนี้เดินทางมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนของเรานะคะเป็นในส่วนของพี่น้องกลุ่มภาคีเครือข่ายรถเมล์เพื่อประชาชนทุกคนขึ้นได้ทุกคันนะคะซึ่งขอให้ทางขสมก.หรือว่าองค์การขนส่งมวลชนพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อรถเมล์ 3,183 คันว่าขอให้เป็นรถเมล์แบบทางลาดทั้งหมดนะคะเพื่อให้ทุกคนทุกกลุ่มสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นเราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณตีรัตน์มีบุญในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
โรคมะเร็งเซลล์ร้ายยับยั้งได้และรักษาให้หายขาดได้ครับ เอ๊ะทำยังไงดีนะ